นั่งรอตรงนี้ก่อน เดี๋ยวดิฉันเอาเอกสารให้โฟร์แมนดูเองค่ะ
เอาไปเอาไปเอาไป
งั้นรอสักครู่นะคะ
เป็นแค่คนงานอย่ามาพูดเล่นกับผมนะ สินค้าของเรายังไงก็ขายได้อยู่แล้ว ว่าแต่สำนักงานอยู่ไหนเนี่ย เดินมาตั้งไกลแล้วยังไม่เจออีก
เด็กครับ ช่วยกันยก
ครับครับ
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
น้อง
ครับมีอะไรครับพี่
สำนักงานไปทางไหน หายากจังเลยโครงการเนี้ยร้อนก็ร้อน
แล้วพี่มาติดต่ออะไรอะครับ
ฉันจะไปหาโฟร์แมนฉันจะเอาหลอดประหยัดไฟมาขาย แล้วจะรู้ไปทำไมเนี่ย
อ๋อผมนี่แหละครับโฟร์แมน
เป็นแค่คนงานอย่ามาพูดเล่นกับผมนะ เสียเวลาเดี๋ยวผมโทรหาสำนักงานเองดีกว่าผมโทรหาสำนักงานดีกว่า
เดี๋ยวค่ะพี่
ไม่ต้อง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 ปล่อยเขาไปเถอะ ไปตรวจงานกันต่อ
ค่ะค่ะ เดินตรงมาสุดทางแล้วเลี้ยวขวาเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำนักงานของเราหายากไหมคะเชิญนั่งก่อนค่ะ
ก็นิดหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวหนูเอาน้ำมาให้นะคะ
ไม่ต้องเสียเวลา โฟร์แมนอยู่ไหมผมจะเอาเอกสารแม่เขาดู
โฟร์แมนอยู่ข้างในค่ะ
อ่ะดีเลย
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
ทำไมผมจะเข้าไม่ได้
พอดีโฟร์แมนติด conference อยู่ค่ะ
เลขนานไหม
ใจเย็นๆนะคะ นั่งรอตรงนี้ก่อน เดี๋ยวดิฉันเอาเอกสารให้โฟร์แมนดูเองค่ะ
เอาไปเอาไปเอาไป
งั้นรอสักครู่นะคะ
เสียเวลาจังเลย เอ้าทำไมเร็วจัง
ดิฉันเอาเอกสารมาคืนค่ะ
เฮ้ยอะไรกันแป๊บเดียวโฟร์แมนดูเสร็จแล้วเหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอก ผมว่านะโฟร์แมนต้องรับเงินใต้โต๊ะจากที่อื่นแน่เลยถึงไม่ดูสินค้าของผมเพราะว่าสินค้าของผมขายที่ไหนก็ขายได้ผมจะไปหาโฟร์แมน
ไม่ได้นะคะเข้าไปไม่ได้นะคะ
ปล่อยผมถอยไป
ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ
ปล่อยผม
ขอโทษนะคะ หนูห้ามไม่ทัน
ไม่เป็นไร ปล่อยเขาเข้ามาเถอะ
ทำไมคุณไม่ดูสินค้าของผมเลย
บริษัทผมคงไม่สามารถทำงานร่วมกับบริษัทที่มีพนักงานอย่างคุณได้หรอก ถึงสินค้าคุณจะดีแค่ไหน แต่ถ้ามีพนักงานก้าวร้าวอย่างคุณ คงไม่มีใครกล้าร่วมงานกับคุณได้หรอก เชิญครับ มิ้ง ส่งแขก
ค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวค่ะ อย่าลืมเอกสารตัวอย่างสินค้าที่คิดว่าขายที่ไหนก็ขายได้ของคุณกลับไปด้วยค่ะ
และอีกนานไหม
ต่อให้สินค้าคุณจะดีเลิศแค่ไหน แต่ถ้าคนขายมีพฤติกรรมแย่ๆ สินค้าของคุณก็ไม่ต่างอะไรกับเศษขยะทั่วไป สินค้าที่ดีมักจะมาคู่กับบริการที่ดีเสมอ สองสิ่งนี้ถ้ามีครบก็จะทำให้สินค้ามีมูลค่าเพิ่มขึ้น และการขายก็จะง่ายยิ่งขึ้นด้วยครับ